อ่า ที่เมือง Mondo นะทุกคนตอนกลางคืนก็จะมีชายหนุ่มมายืนอยู่หน้าร้านนะ เมื่อเราเอามายืนคุยกับเขา เขาก็จะเอามือกุมคางแล้วก็บอกว่า
はあ、窓の外からみんなの話を聞くだけで
ชอบมีคนมาเถียงกับเขาครับ ว่าใครกันแน่นะที่แข็งแกร่งที่สุดใน
会話に参加できないなんて。
Mondo นะทุกคนนะ
あの輪に混ざりたかったな。
คนที่แข็งแกร่งที่สุดใน Mondo นะครับ
もしそみんな自分の推しがいて
อืมคนกำลังเถียงกันนะทุกคนนะว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันระหว่าง
持ってる情報もバラバラだ。今支持率が高いのは確かダンディライオン騎士と闇夜の英雄だったかな。
อ่า Dandelion Knight นะกับ Dark Knight Hero นะทุกคนนะ เออ แล้วก็ใครโหวตให้ใครล่ะ
おいらはお前を応援してるぜ。
<laughs> ไพมอนโหวตให้เราครับทุกคน
ひとまず
เออ
酒場に入ってみようぜ。
สมบัติที่แท้จริง โอ้นี่มัน quest สมบัติอะไรของมันอีกแล้วเนี่ย อ่ะ ลองคุยกับชาเลสครับทุกคนครับ
いらっしゃい。
ใครแข็งแกร่งที่สุด
モンドの最強。
ええー、バーテンダーなら何かしら情報。
นะ ชาเลสจะโหวตให้ใครครับทุกคนครับ
強いて言うなら
ฮะ ชาเลสก็ต้องโหวตให้ Dark Knight Hero อยู่แล้วครับ
闇夜 の英雄かね。
เพราะเขาเป็นลูกน้อง
彼はアビス教団から人をた。
Dark Knight Hero นะ
出た
เออ
という。
โอเค เราลองไปคุยกับคนอื่นดูครับ อ่ะ ลองดู เอาถ้าเราคุยกับทหาร โอ้ ทหารมันก็ต้องโหวตให้จีนอยู่แล้วล่ะ เออ เพราะว่าจีนเป็นหัวหน้ามันไง เห็นไหม
確かにジンは頼もし、でも。
ทหารก็ต้องโหวตให้จีนครับ อ่ะ แล้วถ้านักปราชญ์ล่ะ นักปราชญ์ล่ะ คุยกับแจ็คครับทุกคน
いや、
อ๋อนี่มันเป็นนัก adventure ไม่ใช่นักปราชญ์
一人前の冒険者たるもの、お酒に強くなろうと鍛えてるんだけど、
สแตนเลย์ครับเอ้ย
そりゃあやっぱり大冒険家スタンレーさんかな。
ใครคือสแตนเลย์อ่ะ
教会のサイルス会長もすごいけど、
เออ
人弱界の魔獣とまともにやり合えるのはスタンレーさんくらいだからね。
แจ็คบอกโหวตให้สแตนเลย์ครับทุกคนครับ เขาสามารถฆ่าเอ่อ
人弱界の魔獣、
อะไรเนี่ย The Mare
強そうだ
Jewelry ได้ด้วยครับทุกคน
な。もしお前の前に現れたら、お前でもビビりそうか？
เออ ถ้าเป็นเราเราจะวิ่งหนีครับ
はーい、そうだよな。
<laughs>
幼馴染でも。
แล้วก็นักปราชญ์นักปราชญ์นักปราชญ์จะโหวตให้ใคร
いや、どうだ？
นักปราชญ์โหวตให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆผู้สวม
これなら多分あの赤い服の女の子だろうな。
ชุดแดง เอ้า นักปราชญ์โหวตให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ผู้สวมชุดแดงครับ
そうだ、半月前
โหวตให้คลีงั้นเหรอ
俺は暴風山地でインスピレーションが湧くのを待ってたんだが、
เออเขาบอกว่า
とんでもない破壊力を持ったやつと遭遇したんだよ。
นี่เขาบอกว่าเจอสิ่งที่มีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเกิดมาเขาจะเคยเจอเลยนะ
赤い服の女の子が逃げ去るように走っていくのを見たんだ。
ไอ้นี่ก็บอกว่าเขาก็หลบไปแล้วเขาก็เจอไอ้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนี่แหละวิ่งไปวิ่งมานะครับ
彼女が通った場所は見事に変わり果てていたよ。
ทุกคนนะ เออ
普通だったら結びつかないもんな。
เออ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่วิ่งไปวิ่งมานี่แผ่นดินสนั่นสะเทือนเลยนะ พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ ทุกคนครับ เออ
きっと
<laughs> เรานี่อยากจะเจอคลีจริงๆเลยตอนเนี้ย
あの子は誰も知らないような強力なお宝でも持ってるんじゃないか。
อ๋อแล้วนี่ก็บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นต้องมีสมบัติซ่อนอยู่แน่เลยนะ
それはモンドで一番すごいお宝かもしれない。
เออจะต้องเป็นสมบัติที่มีพลังมากที่สุดในมอนสเตดเลยนะทุกคนนะ
おい、
ไอ้ละพูดถึงสมบัติเดี๋ยวไพมอนก็ต้องไปตามหาอีกละ
聞いたか？
あくまで俺の推測だけどな。吟遊詩人の直感ってやつだな。ありがとう。ああ。
で、その。
うーん、名前は知らないな。
อยากรู้ชื่อเธอนะครับ
でも信じてくれ。全部本当の。
แต่ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไรนะทุกคนนะ
情
เออ ได้ข้อมูลมาละ อันนี้เป็น quest ของ
報。
น้องคลีแน่เลย
やっぱりパットンの言ってた通りだったな。
เออ เออ ทุกๆคนก็มีอ่าฮีโร่ในดวงใจแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะครับ
でもこのままみんな自由にいつまでたっても聞いてみないとわからないだろ。行くぞ。
อ่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้ไปหาจีนเหรอ ไปถามจีนเลยเหรอ เอาจีนไปถามจีนนะทุกคนนะว่าใครแข็งแกร่งกว่าจีนนะ นี่เราก็มาถามจีนเลยนะ ใครแข็งแกร่งกว่าจีน ในเมืองนี้นะ
ジン団長、お邪魔するぞ。
นี่
セピロス騎士団の公式ランキングとかあったりしないか？
เออ เขาบอกว่าพวกอัศวินจะมีหนังสือเกี่ยวกับการจัดแรงกิ้งนะ เออ ว่าใครแข็งแกร่งที่สุดนะ
モンドの最
ทุกคนนะ อื
すまない。
ม
そういった資料はないな。
<laughs> จีนบอกว่าไม่มีหรอกนะครับ ไอ้หนังสือจัดแรงกิ้งอะไรนั่นน่ะ เออ
そうか。
โอ้ แย่จังเลยนะ
ちえ、あいつがごいまでに入ってないか
อยากรู้ว่าอย่างน้อยเรานี่จะติด
期待してたんだけどな。
top five หรือเปล่านะ
人々の安全を守るくらい
จีนก็ขอให้เราไปจัดการพวก
わけないと思うが。
Abyss Order รอบๆเมืองนะทุกคนนะ ไพมอนก็บอกว่าเออดีละ
アビス教団の奴らを倒したら
ถ้าเราไปจัดการพวก Abyss Order นะ
きっと彼女のランキングも上がるよな。
เราจะได้ไต่ rank ขึ้นไปอยู่ในระดับสูงนะ เออ เขาก็บอกอยู่ว่าไม่มี ranking table นะ
とにかく倒すぞ。
อืม
<laughs> なんだか君たちのやる気に元気をもらえた気がする。では、気を
เขาก็บอกว่าระวังตัวด้วยนะครับ อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น quest ของน้องคลีครับทุกคนครับ นี่ไง เดี๋ยวเราจะได้เจอคลีแล้วครับ นี่เห็นไหม เออ ก็ว่าไปรับ quest นี่มาตั้งแต่ตอนไหนนะทุกคนนะ นี่ครับได้เจอน้องคลีครั้งแรกแล้ว
大丈夫か？
หัวโตจังเลย หัวโตกว่าหัวเราอีก โอ้ มีไดอารี่ด้วย
うー、だ、大丈夫。
อุ้ยโอ้น้อง
ぶつかっちゃってごめんなさい。
น่ารักจังเลยอ่ะ น้องบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บครับ อืม ขอโทษที่วิ่งชนนะครับ
あれ？
เออ โอ้ น้องเขียนเป็นภาษาอะไรวะเนี่ย
これ、
เฮ้ย มีอะไรเขียนไว้ด้วยนะครับอืม
城内爆破は反省室。
ห้ามระเบิดเมืองห้ามเจาะกำแพงนะทุกคนนะเออไม่งั้น
怪我人いるところにジン団長あり。
จีนจะโมโหนะทุกคนนะ
山火事は一巻の終わり。
มอนสแตดจะระเบิดนะ และคลีจะโดนนะ
あ、
เออ
こ、これは
เคย่าอ๋อ
クレオ兄ちゃんが書いてくれたの。
เคย่าเป็นคนเขียนให้ทุกคน โอ้โห เคย่าเป็นคนเขียนให้
その、
นี่คือกฎของการเอาชีวิตรอดของน้องคลีนะ
生きるための心得だよ。
<laughs> คือห้ามซนนั่นเองนะ เออ ถ้าซนเดี๋ยวโดนเตะนะทุกคน โอ้โห
生きるための心得？
Survival Rule
つ、つまり、
<laughs> ใช่แล้วนะ นี่คือกฎของการเอาชีวิตรอดนะ
絶対にしちゃダメなこと。
ห้าม
でないと、
อ่า ฝ่าฝืนเด็ดขาดนะทุกคนนะ
すごく、すっごく怖いことが起こ、
โอ้ ขยะเป็นคนเขียนใช่แล้ว
うん、いいな。
ขยะเป็นคนเขียนนะ
自己紹介を忘れてクレイはクレイだよ。
ลืมแนะนำตัวนะครับหนูชื่อคลีนะ Hello คลี
よろしくね。
อ่า Hello คลีนะ
あなたたちのこと知ってる。
หนูเคยได้ยินชื่อคุณแล้วนะเออ
Mondo を助けてくれた英雄騎士でしょ？おお。
อัศวินของ Mondo นะ
オイラたちを知るやつがまた一人。うん、アンバー
นี่ไง
をね。あ、
อ๋อได้ยินมาจากแอมเบอร์นะครับ
今はそれどころじゃなかった。
<laughs> แต่ว่าไม่มีเวลาแล้วนะ
じ、実はね、
ตอนนี้มีอันตรายใหญ่หลวงนะ
とっても大事な用があって、地図を持ってここまで来たの。
หนูเอาแผนที่แล้วก็วิ่งตรงมาทางนี้เลยนะ
あ、あのね、
นี่
ささやきの森に埋めた宝物が
มีสมบัติเอาไปซ่อนไว้นะครับในป่านะทุกคน
なくなっちゃったの。
Whispering Wood นะ เออมันหายไปครับ
た、宝物？
โอ้ สมบัติหายไป A girl in dress ไง
しかも、
นี่ไง หนูน้อยที่ซ่อนสมบัติอะ
宝物も持ってる。
คนนี้เลย ใช่แล้ว
ジョセが言ってたやつって、
อ่า
クレイのことかもな。宝物がなくなったのは一大事だな。
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเองนะครับ
あ、ほんと？あれ、えっとね、
ขอบคุณมากค่ะนะ
宝物はね、この位置にあるの。地図に場所を埋めた場所に小さな木の札を刺しておいたから、わかりやすいと思う。
อืม นี่เขาบอกเขาทำสัญลักษณ์ไว้ให้หาได้เจอง่ายๆด้วย
木の
เดี๋ยวซ่อนสมบัติแล้วให้หาเจอง่ายๆเนี่ยนะ
宝物がなくなった理由がわかった気がするな。
เออ รู้ละว่าทำไมสมบัติมันหายไปนะ
英雄騎士のお姉ちゃん、早く行こう。
จะบ้าตาย แล้วเดี๋ยวเราจะได้เล่นน้องคลีนะทุกคนนะ โอเค เอาผมจะบอกให้วิธีการเปิด quest นะครับ ก็คือตรงนี้นะทุกคนนะ เวลาเราทำ quest ประจำวันครับ เนี่ยมันจะขึ้น Story Quest ตรงนี้นะ มันก็จะมีขีดตรงนี้ขึ้นมาจนเต็มครับทุกคน แล้วเราก็กดเคลมเราก็จะได้กุญแจมาสามอันนะทุกคนนะ ซึ่งพอเลเวลเราถึงเราสามารถเอามาเปิดตรงนี้ได้ครับว่าจะเปิด quest ของใครขึ้นมาเล่นครับ นี่เห็นไหมเออ ถ้าเขาบอกว่าผ่าน Act วันก็คือผ่านอันนี้มาได้นะครับ เราก็จะเปิด quest จีนได้นะทุกคนนะ นี่ไงแล้วก็จะเปิด quest เวนตี้ได้ แล้วก็เปิด quest โมนาได้แต่ต้องเลเวลสามสิบแปดนะ เออ นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเก็บ quest ประจำวันมาแล้วก็มารับเอากุญแจตัวนี้ครับ ก็จะมี quest side quest แบบนี้เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะทุกคนนะ เออ quest หลักเราไม่เล่นเราเล่นแต่ quest รองจริงๆทุกคน
ララララ
เฮ้ย ได้ยินเสียง อ่า
物がなくなったのに、
อ๋อ คุยกันกับไพมอนครับทุกคนเออ
どうして楽しそうなんだ？
น้องคลีคุยกับไพมอนด้วยนะ
え、だって、
นี่ไง เขารู้จักเลเซอร์แล้วก็อัลเบโดครับทุกคน
最近レザーもアルベドお兄ちゃんも忙しそうみたいで。
อืม ปกติเขาจะไปเล่นกับสองคนนี้แต่ว่าสองคนนี้มันยุ่งเขาก็เลยไปเล่นด้วยไม่ได้ครับ
邪魔しちゃいけないの。でもクレイは新しい友達ができたんだもん。
แต่ว่า Klee มีเพื่อนใหม่แล้วนะ
お姉ちゃんが助けてくれて、
อืม
クレイとても安心だよ。
อ๋อ ก็หมายถึงเรานั่นเองนะครับทุกคน เออ น้องซนน่ะ น้องอยากมีเพื่อนน่ะ <laughs> ทุกคนก็ทำงานครับ แต่ว่าน้องชอบเล่นระเบิดนะ เลยไม่มีใครอยากเล่นกับน้องครับ พอเล่นแล้วทุกอย่างมันเละเทะนะ <laughs> อ่ะ นี่ไง สมบัติ อ๋อ สมบัติที่เป็นของ Klee นี่เองทุกคนดู มีป้ายอย่างนี้ แล้วใครมันจะไม่เจอมันก็โดนขุดหมดสิ อืม มีป้ายปักไว้ให้เรียบร้อยว่าตรงนี้คือสมบัติครับทุกคน
この辺りだよ。
เออ
あのね、
นี่ไงนะ
クレイの宝物、穴が開いてるな。
เออที่หนูฝังสมบัติไว้อ่ะ นะ อืม ใครมาขุดไว้นะ
アビスの魔術師か？
เฮ้ย Abyss Order ที่เราต้องการจัดการมันนี่ไง
まさかジンが言ってたやつじゃ。
เออ มันกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
モンドの近くをうろついてるっていう。
เอ้ยไอ้นั่นมันคือระเบิดน้องจีนไม่ใช่เหรอ
あれ？
เฮ้ยมันถืออะไรอยู่ในมือน่ะ
あいつの手、何か
อ่า นั่นไง สมบัติของหนูนะครับ
なんだって？
ち、
โอ้
助っ人を連れてくるとはな。
แย่ละ ไอ้เจ้าเด็กนั่นมันเอาเพื่อนมาด้วยนะ
作戦変更だ。
เราต้องเปลี่ยนแผนซะหน่อยละ
おい、
นะครับ
待て、逃げる
จัดการมันครับทุกคน
な。アビスの魔術師？
เก็บของก่อน
ランラランララン。
อะไรวะโอ้ยหันหลังไปเก็บของเฟลเลยครับทุกคน
物がなくなったのに、どうして楽しそうなんだ？
เอาใหม่
アビスの魔術師？
อ๋อให้วิ่งตามไปเลยนะทุกคนนะห้ามอยู่ห่างมันเกินห้าสิบเมตรครับทุกคนครับ
前に森で遊んだ時はいなかったのに。なんだかかわいいね。
อุ้ย อุ้ยตีหมูครับตีหมู
ふわふわしてて。さっさとそれを返せ。
นี่ ตามทันแล้ว เอาของคืนมานะ
せっかく手に入れたんだ。
<laughs> คิดว่าฉันจะยอมแพ้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอนะ
返すわけがないだろう。ふん。
อ้าว
すまんすまん。
เรามีเทพคายะอยู่ทุกคน
こいつはどうだ？
แล้วอ่าหมูที่เราตี เออ นี่ไง นึกว่าเนื้อหมูจะหายนะทุกคนนะ หลบนิดนึงครับ แล้วก็พ่นเข้าไป
これ。
ใช้จีนตีซะเลยครับ มันหนีไปนู่นละ
惑わされる
อุ้ย
な。アビスの魔術師は
โอ้โหมัน มันเข้าฉาก มันเข้าฉาก
悪い人だぞ。うん。
เราไม่สามารถเก็บของได้เลยนะ เดี๋ยวมันหนีไปครับทุกคนครับทั้งๆที่มีของที่ต้องให้เก็บเยอะแยะไปหมดเลย
そうだよね。盗みは良くないってジン団長が言ってた。
ตามมาทันแล้ว
待ちやがれ。
หยุดนะ นะ โอ้ย
お前たちさえいなければ、
ไอเด็กผู้หญิงนั้นมันโชคดีจริงๆที่มันไม่มาคนเดียวตอนนี้นะ
あの小娘一人ならなんとか。
ฉันจะต้อง เออ อ่ะ
こいつはどうだ？
น้ำแข็งไปอีกทีนึงครับทุกคนครับ
お前。
これ。
อืม อุ้ย โดนอย่างนั้นเหรอ โดนอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ต้องโยนขึ้นไป เห็นไหม แต่ตัวใหญ่ตกมาไม่แรงครับทุกคนครับ เพราะว่ามันหนักครับ มันโยนขึ้นไปไม่สูงนะ
だから
มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว
絶対返してもらわないと。
รีบตามไปเร็ว เฮ้ย มันวาร์ปขึ้นไป ทุกคนมันวาร์ปขึ้นไป ตรงนี้มีเสาหิน ไอ้พวกนี้มันตีได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย มันหนีเข้าไปแล้ว
主の魔術師がいなくなっ
อยู่ดีมันก็หายตัวไปนะ
た。どこ行ったんだ？
เอาละครับ จะได้ลงดันแล้วนะ ก่อนจะลงดันเราต้องเก็บของก่อนครับ ฟันไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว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  มันมีจุดให้ฟันเยอะแยะไปหมดครับทุกคน เออ นี่ไง มีไอ้นี่ซ่อนอยู่ครับ จุดไฟเผาซะ
あ、
ฮะ
秘境の入り口がこんなところに。
อ๋อมี gateway domain ขึ้นมาแล้ว พวกมันจะต้องอยู่ข้างในแน่เลยนะ
きっとこの中に逃げたんだな。
เรารีบตามเข้าไปเลยดีกว่า
クレ、
เอ้ยน้องคลีเหนื่อย
まだ走れるか？
เอ้ย ต้องพักไหม
ここで休んでてもいいぞ。宝物は
โอ้ย หนูรอไม่ได้หรอก
オイラたちが取り返してきた。ダメ、クレイも一緒に行く。
<laughs> หนูจะตามไปด้วยนะครับทุกคนนะ
モフモフが盗んだのはクレイのものだから、
นั่นมันสมบัติของหนูนะ เออ
クレイが返してもらうの。
หนูต้องไปเอามันคืนนะครับ แต่ว่ามันอันตรายนะ
ふふ、
หนูตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
クレイだってやればできる子なんだよ。
เออคลีไม่ได้เป็นเด็กตัวเล็ก คลีคือ big girl นะ big girl นะ
栄養騎士のお姉ちゃん、
เออไปกันเถอะนะ
早く
อย่าดูถูกน้องคลีนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะได้เล่นน้องคลีแล้วครับ อ่ะพอเรากดสำรวจตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ ก็จะเป็นดันเลเวลสามสิบนะครับ เออ เลเวลเราเกินมาเยอะเลยนะ ตอนนี้เลเวลเราห้าสิบแล้วนะ เนื้อเรื่องเราเพิ่งจะเล่นถึงเลเวลสามสิบนะครับ เราก็กดอ่าสตาร์ทได้เลยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวข้างในมันให้เราเล่นคลีแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากครับ อืม เข้าไปเลยครับ นี่ ถ้าใครอยากเล่นคลีนะทุกคนนะ ก็ต้องมาทำ quest นี้นะครับ กรณีที่เรายังเปิดไม่ได้นะ เออ เฮ้ย นี่คุ้นๆเหมือนเคยเข้ามาแล้วเลย เออ เหมือนทำไมทางมันคุ้นๆจังเลย คลีจะเป็นการโยนระเบิดเห็นไหมทุกคน เออ นี่คือ mage สายไฟนะ ก็คือใช้เป็นวิธีโยนระเบิดนะครับ แล้วถ้าชาร์จนะทุกคนนะ ชาร์จก็จะเป็น funnel ครับทุกคนดู มีใช้ฟิน funnel ด้วย <laughs> อาวุธก็จะเป็นของ mage นะทุกคนนะ เป็นอาวุธ mage ครับ อ่าเขาก็จะให้ฟาวิเนียสนั่นแหละนะ เออสำหรับตัวละครฟรีมันจะใส่ของอัศวินนะครับ ทุกคน เนี่ยดูน้องวิ่งครับ เอ้ยชอบจังเลยอ่ะพวกตัวเล็กพวกเนี้ย แล้วเก็บของก็ง่ายมากเลยนะเนี่ยทุกคน
やい。
อ๋อแต่จุดแล้วมันเป็นไฟครับมันไม่ระเบิดเลยเหรอ นึกว่าแบบมันจะบุ้มบั่มบุ้มบั่มนะทุกคนนะ หรือว่าต้องใช้ skill ลองดูดิ เฮ้ย อ๋อไอตัวนี้โยนไปมันจะทำให้ทุกอย่างรอบๆติดไฟนะทุกคนนะ แล้วก็จะปล่อยเป็นตัวเล็กๆนี่ออกมาอีกนะ เออ
はじけろ。
ดูดิ เฮ้ย โยนได้เรื่อยๆเลยเหรอ โยนได้สองอันครับทุกคนอ๋อเข้าใจแล้วเนี่ยเห็นไหมมัน cooldown สองรอบครับเออมันมีจุดเล็กๆตรงนี้สองอันนะเพราะฉะนั้น Klee โยนระเบิดได้สองครั้งนะครับโอ้อย่างโกงอ่ะ
だっただ。
โอ้นี่ไม่น่าล่ะหลายหลายคนนี่ยอมเสียตังค์เปิดมาเลยนะทุกคนนะนี่ครับโยนไปเลยครับ อุ๊ยโดนครับโดนครับโดนก็โยนเข้าไปครับแบบนี้ครับ อืม นี่ครับโยนเข้าไปครับ
はじけひどい。
<laughs> แตกกระจุยกระจายครับแล้วก็ปาระเบิดเข้าไปอีกครับ ไอ้พวกก้อนหินนี่เจอน้อง Klee เข้าไปนี่เสร็จเลยนะเพราะว่าการโจมตีเขามันเป็นการโจมตีแบบระเบิดครับทุกคน แล้วก็เผาทุกอย่างด้วยนะเออ อืม การชาร์จก็เป็นยิงแบบระเบิดไปเลยอ่ะ อยากให้มีแบบตัวแบบมิโร่แถวๆนี้ยังเลยอยากจะได้ลอง test นะทุกคนนะอ่าดูท่าไม้ตายครับ ท่าไม้ตายน้อง Klee นะครับทุกคนก็คือปล่อยฟิน funnel ออกมานะทุกคนนะดูดิเออ พอเราโจมตีปุ๊บ funnel ก็จะออกมาช่วยเราตีนะเหมือนแบบในกันดั้มเลยนะอ่ามาละนี่ครับเห็นไหมเราโยนโจมตีธรรมดานี่คือเกราะมันแตกเลยนะทุกคนนะเพราะว่าการโจมตีน้อง Klee คือทุกดอกเป็นระเบิดครับทุกคนเนี่ย อ่าแล้วดู skill นะดู skill นะครับ เนี่ย นี่โอ้แต่ว่าการระเบิดของเจ้าตัวเล็กนี่ ยังไม่ค่อยรุนแรงเท่ากับน้องตีนะน้องตีอ๋อแต่ว่าไอตัวเล็กที่แตกออกมานี่มันจะมี cooldown แล้วมันจะระเบิดเองด้วยนะทุกคนนะ เออ โดนระเบิดแล้วพวกนี้มันพลังป้องกันมันจะลดลงด้วยเห็นไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเอาน้อง Klee ไล่ตีอย่างนี้ได้เลยนะ สุดยอดเลย เฮ้ยเอาเอาจีนมาฮิวนิดนึง
風の神よ、我らを導きたまえ。
เฮ้ย นี่นะครับเนี่ยโยนเข้าไปครับ อย่างแรงนะอย่างแรงทุกคนดูดินี่โจมตีธรรมดาเท่านั้นนะเออ ไอพวกที่มีเกราะป้องกันนี่ ไร้ค่าเลยบอกเลยว่าไร้ค่าเลยนะเมื่อเจอน้อง Klee เข้าไปนะ อ๋ออยู่ในดันมันจะไต่ผนังไม่ค่อยได้นะทุกคนต้องระวังด้วยครับนี่ระเบิดเข้าไปครับ มีหีบอยู่เผาครับ อ่ะดูน้อง Klee ชาร์จยิงครับ ไม่ถึงนะครับถ้าชาร์จยิงน้อง Klee ต้องไปใกล้ๆนะทุกคนนะเออเพราะว่า funnel โอ้โห แต่ funnel น้องแรงมากครับเออเมื่อกี้เราลืมลองเอา funnel ตีเกาะเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ มีเลเซอร์ครับทุกคนครับ นี่แน่ระเบิดกันไปเลยโอ้โหระยะค่อนข้างกว้างนะทุกคนนะจริงๆแบบ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในวงกลมนะแค่อยู่ใกล้ๆก็กระเด็นนะทุกคนนะ นี่แน่กระเด็นตกไปเลยครับเออเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป่าตกได้นะทุกคนนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป่าตกได้ครับ เจอละเฮ้ยเราก็รอดเดินรอดตรงนี้ได้เลยนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมสมมติผมเอาขยะมาอย่างเงี้ย เออขยะรอดโอ้โหขยะรอดลำบากนะทุกคนนะเกือบจะรอดไม่ได้นะเออ นี่ครับแล้วก็เดินลอดไอ้ตัวนี้ได้เลยนะ <laughs> ดูโอ้โหนี่มันคือความโกงอ่ะแล้วสมมติผมเอาขยะมานะทุกคนดูนะ โอ้โอ้ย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 ครับบอกเลยแต่ว่าถ้าเป็นน้อง Klee แล้วก็ สิ่งพวกนี้จะทำอันตรายเธอไม่ได้นะ เพราะว่าน้องเขาเดินรอดได้สบายนะทุกคนนะเออนี่จุดระเบิดเข้าไปครับ ไอ้พวกธาตุหินนี่เรียบร้อยครับบอกเลยว่าถ้ามี Klee สักตัวหนึ่งนี่ไปลงบอสหินนะจะสบายมากครับ ทางนู้นไม่มีอะไรเนาะ อันนี้ระเบิดได้ไหมเออระเบิดได้ครับเนี่ยเห็นไหมเอาจีให้น้อง Klee ปาระเบิดใส่แค่นี้ครับก็แตกหมดแล้วครับไอ้พวกนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องเลซ่งเลเซอร์เลยครับ เออไม่ต้องหลบไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นด้วยนะ แค่แบบเดินไปเฉยๆเลยครับทุกคนครับ ยังไม่ยอมตายอีกเหรอเพื่อน นี่ครับเดินลอดมาได้หมดเลยนะ <laughs> เออถ้าเป็นตัวอื่นนี่อาจจะต้องหลบหลังก้อนหินครับมีเส้นทงเส้นทางอะไรก็ว่ากันไปเนาะ มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม อันนี้ครับธาตุหินครับธาตุหินครับทุกคนครับ ระเบิดมาเลยครับระเบิดมาเลยครับ เกาะเยอะเหรอฮะทุกตัวมีเกาะหมดเลยเหรอ เกาะหมดเลยเหรอนี่เราจะระเบิดฐานมันลงมาเลยครับทุกคนครับ เออใช้นี่ ใช้อาวุธน้อง Klee ด้วยครับทุกคนครับ อืม สายฟ้าเหรอสายฟ้าเหรอแตกไป แตกไปดิ เต็มแรงเต็มแรงหมดเลยครับไม่เหลือเลยอ่ะ ตายหมดเลยครับทุกคน พอจีนมาฮิวนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวทำน้อง Klee ตายโชย เอาละฮิวแล้วครับ อ่ะทีนี้ดู Klee นะทุกคนนะเวลาเจอกับตัวมีโล่ครับเนี่ยปาเข้าไปครับ บอกเลยไม่ต้องคิดอะไรมากครับโอ้โหมันไถ่โดนน้อง Klee เหรออย่างนี้ต้องโดนระเบิดเข้าไป โดนระเบิดเข้าไปครับเนี่ยดูครับโล่แหลกรัวๆครับไม่จำเป็นต้องมีตัวเอ่อดาบใหญ่ในตี้เลยนะทุกคนนะถ้ามี Klee ครับบอกเลย นี่ครับแตกเข้าไปครับรุนแรงมากนะ อ่ามาถึงละ อาบิสเมสจะเอาของคืนมาหรือไม่คืนนะ
追いつかれたか。
อืมฉันขอยอมรับเลยว่าฉันน่า
少しはやるみたいだな。
ฉันประทับใจมากที่พวกเธอมาได้ไกลถึงขนาดนี้นะแต่ว่านี่มันไกลเกิน
だがここまでだ。
おい、
ไปแล้วนะ
何をする気だ。
人々の噂の中から
<laughs> เขาบอกว่าเขาคอยศึกษาเด็กผู้หญิงคนนี้มานานละเด็กผู้หญิงคนนี้คือสมบัติที่มีค่ามากที่สุดของมอนโดครับเออ
最強の人間について情報を集め、そしたらこの赤い服のガキがMondoでも最強の宝を持っているというじゃないか。
เขา จะมาขโมย Klee ไปอย่างนั้นเหรอ
お前たちに勝ち目はない。
อ๋อตอนนี้เขาได้ สมบัติของน้อง
そうだな。
Klee ไปละ
お前たちでこれの。
ダメ。
ぜ、
อย่าแตะต้องมันนะ
絶対に
その焦った顔。うん。ひ。
โธ่ พูดยังไม่ทันจบเลย สมบัติของน้องคีก็คือระเบิดนั่นเอง ไม
生きるための心得。
่ โอ้
怪我人いるところに
หนูทำผิดกฎซะแล้วนะเออระเบิดมันทำให้คนบาดเจ็บเนี่ย
ジン団長あり。
จีนจะต้องโกรธแน่เลยนะ
終わった。
โอ้ ตอนนี้เสร็จแน่เลยนะ
うー。
อ๋อ น้อง น้องไล่เอาระเบิดไปซ่อนเพราะว่าจีนไม่ชอบครับทุกคน
え
ปะโท
クレイの宝物って
โอ้ เนี่ยเหรอสมบัติของจีนนะนะ
爆弾だったのか。
โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร ยังไงเราก็จัดการกับไอ้บิดเมดได้ละ
どうりでクレイがモンドで最強って噂があるわけだ。
เออ โอ้เพราะฉะนั้น อ่า ข่าวลือว่า น้องคลีนี่แข็งแกร่งที่สุดใน Mondo นี่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะเนี่ย โอ้โห
少なくともオイラは相手にしたくないな。
ไอมอนจะไม่ท้าสู้กับเธออีกเลยนะเนี่ย โอ้โห
でもクレイ、
แล้วเธอวิ่งไปไหนแล้วเนี่ยนะ
なんで逃げてたんだ？
อ๋อ คงต้องไปหาจีนละมั้งนะ
あ、そうだ。騎士団に戻ってジン団長にこ。
เฮ้ย เรารีบกลับไปหาจีนดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับทุกคน โอเค เรียบร้อยครับ แล้วทดสอบน้องคลีแล้วนะทุกคนนะ ดูความแรงสุดยอดพอสมควรครับ เออ ถ้าใครได้มานะ โอ้ ผมอยากมี party mate นะทุกคนนะ จริงๆ แบบ mage สี่ตัวเลยอะ mage สี่ธาตุอะ เออ พวกเรามีใครเปิดได้คลีบ้างอะชินโกะบอกว่าจะเปิดคลีไม่ใช่เหรอ เออ รอดูอยู่นะ รอดูอยู่นะ เออ มุกก็รู้สึกว่าเปิดได้คลีแล้วนะทุกคนนะ <laughs> เอาละครับ เราก็กลับมาหาจีนนะ ดูซิว่าจะโดนทำโทษหรือเปล่านะ
あ、クレイがいる。
อ่า เธอก็อยู่นี่เหรอ เอ
クレイ、
้ย หนูมารับโทษนะ
え？クレイの爆弾、
อืม
人を傷つけた。
ตอนนี้ระเบิดของหนูทำร้าย
こ、
คนบางคนแล้วนะหนูทำ
心得を破ったクレイは、
หนูผิดกฎนะ
きっと明日の太陽を見れない。
เออ หนูจะไม่ได้เห็นแสงตะวันอีกแล้ว อ๋อ น้อง น้องเคยโดนขังด้วยเหรอ อ๋อ เข้าใจละ ประวัติน้องนี่น่าจะน่าสงสารครับ นี่ผมเดาเลยนะ คือคนที่มี vision เนี่ย ส่วนใหญ่จะแบบอยู่แบบนี้ครับ กึ่งเป็นกึ่งตายอย่างเงี้ย อย่างตอนเลเซอร์ได้ vision มาครั้งแรกเนี่ย คือเลเซอร์เนี่ย ครอบครัวหมาป่าของเขาโดน อ่า พวกเอบิสเมดจะฆ่าครับ เขาจะเอาไปทำทดลองอะไรสักอย่างนี่แหละ โดนจะฆ่าหมดแล้ว แล้วก็เลเซอร์นี่อยากจะปกป้องครอบครัวเขาครับ ก็เลยอยู่ดีๆ vision สายฟ้าของเขาก็เลยปรากฏต่อเขาทำให้เขามีพลังสายฟ้านะ แต่ว่าเขาใช้ไม่เป็นครับ สุดท้ายก็คือลิซ่าเป็นคนสอนเขาใช่ไหม ส่วนคลีนี่น่าจะโดนจับขังหรืออยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแน่เลยครับ เออ แล้วเหมือนแบบอยากจะออกมาอะไรเงี้ย แล้วก็เลยได้ vision ระเบิดมานี่แหละนะ ผมว่านะ
クレイ、
เอาละคุเล่
先に答えてほしい。
<laughs> คุเล่นะเออ
怪我人は、怪我人はどこにいる？
จีนเรียกน้องคลีว่าคุเล่นะ เธอบอกว่ามีคนถูกทำร้ายเนี่ย บาดเจ็บเนี่ย ไหนพวกนั้นอยู่ไหนนะ เออ หยุดก่อน เดี๋ยวเข้าใจผิดกันไปแล้วนะ เออ คนที่โดนระเบิดไปก็คือพวก
で、でも、
Abyss Mage นะ
モフモフはクレイのものを盗んだだけなのに、
เออ แต่ว่าเจ้าอ่าฟลับบอลมิสเตอร์ฟลับบอลนะเออ
クレイの爆弾が。
น้องเรียกอ่า Abyss Mage คนนั้นว่าฟลับบอลนะครับ ก็คือตุ้ยนุ้ยนะ เออ เป็นแค่หัวขโมยแค่นั้นเองนะ เขาไม่ได้สมควรที่จะโดนระเบิดเลยนะ
ああ、
อ่าเดี๋ยวไพมอนจะบอกเองนะ
オイラが言ったアビスの魔術師は悪い人っていうのは、
ไอ้พวก Abyss Mage พวกนั้นเป็นคนไม่ดีนะอืม
ただのアビスの魔術師は人間じゃない。
พวกนั้นไม่ดีเกินกว่าที่หนูจะคิดถึงหรอกนะ
あいつらは、そうだな、
เออ
人類と敵対する
พวกนั้นนี่
悪い奴らだ。
เกลียดมนุษย์นะ เออ แล้วก็เป็นศัตรูของมนุษยชาตินะ เออ
モフモフは
มิสเตอร์ฟับบอลนี่เป็นคนร้ายอย่างนั้นเหรอ
人類の敵？
เออ แล้วเขาก็เป็นศัตรูของมนุษย์ด้วยอย่างนั้นเหรอ
悪いやつ？え、ええー、
โอ้
わ、
ทำไมหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
わかんない。
ไม่เห็นเข้าใจเลยนะ
これは私のミスだな。
อ๋อนี่เป็นความผิดของฉันเองนะฉันเห็นว่าเธอเด็กเกินไปนะฉันเลยไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังนะ
クレイはまだ幼いから、こういうことを教えていなかったんだ。
ความจริงแล้วเนี่ย
アビスの怪物どもは
มันจะมีพวก Abyss Order เนี่ย
モンドの脅威であり、とりわけ最近は
ที่พยายามจะโจมตี Mondo อยู่นะ
活動が激しい。
อืม
なるほど。
ตอนนี้ไพมอนเข้าใจแล้วล่ะนะ
おいらわかったぞ。
พวกนั้นเอ่อ
きっと奴らは
คอยติดตามคลีมานะเพราะว่าได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับสมบัติของน้องคลีนั่นเองนะ
宝物の噂を聞いたからクレイを狙ったんだ。
เออ เนี่ยตามที่ไพมอนนี่วางแผนไว้ตั้งแต่แรกเลยนะ
オイラがクレイの宝物を手に
เออในที่สุดไพมอนก็ไขปริศนาออก
<laughs> 何なのか知りたかったみたいに。
<laughs> จริงๆจะไปขโมยสมบัติเหมือนกับไอ้พวกนั้นไม่ใช่เหรอ
えっと、
อะ
じゃあ。
โอ้มันเป็นอย่างนั้นเองเหรอนะ
今回の手柄に免じて、
ในเมื่อทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้แล้วก็นะ
今度のバドル動祭の参加を許可する。
อืม ฉันก็จะอนุญาตให้เธอนี่สามารถเข้าไปในลูดี้ฮาพาสตัมนี่ก็คือในไอ้นั่นเหรอ ในโบสถ์เหรอ
バドル動祭
ว้าว โอ้
やった
โชคดีจังเลยนะ
ー。お姉ちゃんも絶対お祭りに来てね。ふぅ、うまくま、
คุณจะมาด้วยกันไหมล่ะนะ
しかし、
เออ
しかし
ยกเว้นนะ ยกเว้น ยกเว้น
クレイ、その宝物をどこに隠して
เธอเอาสมบัติไปซ่อนไว้ที่ไหนอีกบ้างล่ะ
聞く。
また、星落としの湖の魚に
ถ้าหากเธอระเบิดอ่า Starfall Lake อีกแล้วก็
何かするつもりだったんじゃないだろ うな。
ち、違うよ。
โอ้หนู หนูสาบานเลย หนูสาบานหนูไม่ได้ทำนะ
オイラたちすっごい見てるよ。
<laughs>
クレイ。
คลีนะ
えっと、あの、
อ้าวน้องหนีไปละน้องไปกลับเข้าโบสถ์ละ
ク、クレイ、反省室。クレイ、
โอ
一人で反省室にいて
้ ไพมอนว่าคลีจะต้องเบื่อแน่เลยนะ
退屈しないかな。
ถ้าต้องอยู่คนเดียวนะครับ คือน้อง น้องเหงา ผมว่าน้องน่าจะโดนขังนะ ถ้าสมมุติเราไปอ่านประวัติคลีนะ แต่บังเอิญผมไม่มีคลีเนาะเลยอ่านให้ดูไม่ได้นะทุกคนนะ อืม นี่ผมเดาเลยนะว่าคลีคงจะต้องแบบโดนจับขังอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งครับ แล้วก็แบบน้องเป็นเด็กใช่ไหมน้องก็เหงา แล้วก็น้องก็ lonely ครับทุกคน เออ น้องต้องอยากมีเพื่อนอะไรเงี้ย จนน้องได้รับ vision มา แล้วก็ระเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง อ้าว น้องมาอยู่ห้องนี้ครับทุกคนครับ เข้าประตูเข้าประตู ไม่ได้จะคุยกับวูด เออ นี่ไง
誰だ？
ไพมอน
あ、
เดาซิว่าใคร
パイモンちゃんの声だ。
นะ อืม ต้องการให้ไปช่วยระเบิดของครับ
うん、お願い。
เย้
反省中は
นะ เออ ถ้าบอกว่าให้ไประเบิดของเนี่ย
宝物。ひひ、
น้องต้องมาแน่เลยครับ
ウキュの形にしてみたんだよ。
นี่เห็นไหมน้องซ่อนระเบิดไว้อีกครับทุกคนครับ
かわいい。うん。バドルド祭が始まったら、
อ๋อลูดี้นี่น่าจะหมายถึงเทศกาลครับทุกคนครับ
きっとみんなと、
เออ น้องกำลังเตรียมของไว้สำหรับเซอร์ไพรส์ทุกคนในเทศกาลอยู่นะ
きっと。
อ่า ไปที่ Story Quest นะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็จะเปิดของจีนได้แล้วครับทุกคนครับ นี่ไง แล้วก็กด Unlock จีนครับ อืม แล้วเราก็กดรับกุญแจนี่มาด้วยนะ เผื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำ quest ไอ้พรุ่งนี้ก็จะได้เติมมาอีกครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้โห นึกว่า quest จะยาวอีกแล้ว <laughs>